ตรงนี้ได้ใช่ไหมมัน
วุ่นวายมากเลยนะเอาจริง
ได้ไหมนี่นี่ตั้งใจ
มันมันเป็นดีไซน์เอาตั้งใจโอเค
อันนี้ตั้งใจ ให้ดูแบบ เอ๊ะ อะไรนะ
แล้วนะโอเค
ให้ดูมีอะไรหน่อย
ไม่คาบเกี่ยวเลยว่าพี่ไม่ค่อยเข้าใจแฟชั่นช่วงนี้
เออ อ๋อ โอเคได้
โอเค
อ่าสักครู่นะ
อ่ะโอเคอ่ะ
ค่ะ
ฮะอ่ะ
วันนี้มามาร่วมอ่ะงานนะคะนี้
ค่ะวันนี้มาร่วมงาน Bangkok International Fashion Week สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็อยู่ในชุดอาซาวาเอ่อ
น้องมองหันหลัง
Autumn Winter สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
ปกติเราก็เป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็สาวๆ เนาะก็อัปเดตแฟชั่นตลอดอยู่แล้วว่าแต่ละ season มีอะไรใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแต้วเองก็เป็นเอ่อ เป็นเรียกว่าอะไรแฟนคลับอาซาว่าอยู่แล้วซึ่งอาซาว่าเขาก็มี
อืม
iconic ของเขา นั่นก็คือความแบบ timeless อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ส่วน Autumn Winter อันเนี้ยอาซาว่าเขาก็จะมาในความแบบ timeless แบบมีชีวิตชีวามากขึ้น อย่างจะเห็นก็คือ
อ่ามีเครปมีใดๆค่ะ
มี cape ที่ข้างในมีสีเล่นอะไรอย่างเงี้ยให้ให้ดูมีความสดใสมีชีวิตชีวามากขึ้น
เออ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเราเป็นชอบแบบพวกงานแฟชั่นอัปเดตแฟชั่นในการแบบว่าแต่งตัวอยู่แล้วใช่ไหมแต้ว
ใช่เราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเป็นเป็นการเอ่ออธิบาย personality ของเราซึ่งคนเราก็มีความชอบอะไรเปลี่ยนไปตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แฟชั่นก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ทำให้เราสนุกกับการแบบใช้ชีวิตในแต่ละวัน
ค่ะ อ่า personality
อ่ะก็อยากให้รอติดตามวันที่สองถึงหก
อ่ะ
ใช่ค่ะ ก็ฝากให้ติดตามนะคะสำหรับ
เราจะอัปเดตอัปเดต
Bangkok International Fashion Week สองพันยี่สิบสี่ วันที่ สองถึงหกนะคะ
เออ
October นี้ก็โดยเฉพาะอาซาว่าโชว์ก็มีวันที่ ห้า ค่ะ
อ่าอ่ามาละเข้าเลย
อ่านะคะ ตั้งแต่ถูกขอแต่งงานก็ยังไม่เคยเจอกันเล
ใช่ไหม
ไม่ได้เจอเลย
ย
ใช่ค่
ตอนนี้
อยากให้
ะ
ยังหาย
ย้อนกลับไปวันนั้นหน่อยได้ไหม
อืม
moment วันนั้น
อยากรู
ยังจำได้อยู่ไหมคะแต้ว
้ ยังจำมันต้องไม่ลืมมันต้องไม่ลืม
จำได้ ไม่ลืมสิ
เป็นยังไง
เออ
มันยังไงบ้างวันนั้น
โดนหลอกล่อไปยังไง
ก็ไม่ได้โดนหลอกล่ออะไรขนาดนั้น เพียงแต่ว่าเอ่อมีการบอกว่าจะมีการจัดการดินเนอร์ดินเนอร์มีมีดินเนอร์ของของเพื่อน
อืม ค่ะ
ตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็เอ่อคุณแม่ทำไมต้องยิ้มด้วย
ลุ้นไงลุ้นลุ้น
ก็
ลุ้นลุ้น
<laughs> ก็มีมีคุณแม่ที่แบบว่าเอ่อถูกเชิญแล้วก็พี่อะไรเงี้ยครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็เตรียมการไปไปเพื่อจะไปงานนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงงานนั้นก็มีการแบบไป
อืม
base ที่บ้านของของปนาย
อืม
ที่ของครอบครัวที่ก็เคยมีโอกาสไปอยู่แล้วเป็นบ้านที่เขาใหญ่ค่ะ ใช่ก็ไปถึงปุ๊บก็เอ่อมีการแบบว่าชวนกันว่าเดี๋ยวไปปิกนิกกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันเป็นมันเป็นช่วง
อืม
moment ก่อนที่เราจะไปเอ่อวิมเบิลดันหมายถึงไปดูวิมเบิลดันกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอากิมมิกนั้นน่ะมันเหมือนมาแบบบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวเราจะไปวิมเบิลดันเราซ้อมกันก่อนไหม
อ่า อืมอืม
แบบคือที่วิมเบิลดันเขาจะทานแบบ strawberry and and cream กับแชมเปญอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออมาลองทำกันแต่ก็แบบวิเมื่อเช้าเต้าเพิ่งดูเองว่า strawberry and cream ทำยังไงเดี๋ยวเต้าทำให้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยแบบอ่ะผสมลงเป็นเรื่องเป็นราวประติดประต่อดูแบบว่าโอเคน่าเชื่อน่าเชื่อโอเคเราก็เลยแบบอ่ะแต้วก็แต้วก็นึกว่าตอนจะออกไปมันยาวไปป่ะเดี๋ยวคลิปยาวไปเนาะ
<laughs> เออ ใช่คลิปยาวไปเออ
เล่าได้เลย
เนาะเอา
เล่า
ขมวดเลยขมวดเลย
สั้นๆเอาสั้นๆโอเคก็สรุป ก็ถามว่าให้เล่าตั้งแต่ต้นไง
เอาขมวดเลยสรุปสรุปสรุป
เราก็ตั้งใจเล่า
คิดว่าแต้วจะเล่าเยอะขนาดนี้
อ๋อ
เออ
สรุปก็คืออ่ะก็เป็นแมตช์นั้นที่ไปปิกนิกแล้วก็แล้วก็ไปไปอีกแมตช์หนึ่งก็ก็ก็เป็นการถูกเซอร์ไพรส์ตอนปิกนิก
เออ เออ
แล้วก็ค่อยไปทานข้าวกันตอน
นานานาที
เออ
เย็นซึ่งเรา
ตอนที่เขาคุกเข่าลงไปนี่มัน
ย้อนความรู้สึก
ตอนนั้นเรา
เป็นยังไง
ไปที่เขาคุกเข่าไปเราคิดว่าอะไร
เราแอบตกใจไหมเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเลย
ก็ตกใจสิใครก็ตกใจตกใจเราเราจำได้ว่าเราแค่พูดว่าจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณ
เออ
แต่ก่อนหน้านั้นมันไม่มีเอ๊ะอ๋อแบบว่า
แต่จริงๆในความรู้สึกเราอืม
ไม่มีเซนส์เลยเหรอ
มันมีผิดปกติเซนส์อะไร
ไม่มีเล
เขาไม่หลุดเลย
ยไม่มีเลยใช่ใช่
อืม
คือแบบว่าเขาไม่ได้มี
ดูสภาพในรูปสิจริง
คือเราตกใจจริงๆอะไรอย่างนี้
<laughs>
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะตกใจจริง
แสดงว่าเขาก็เตรียมการมาดีมากนะปิดความลับอะไรอย่างนี้มาดีมาก
ๆใช่คือเราก็ยังคิดว่าไม่น่ามีใครแบบเซอร์ไพรส์อะไรเราได้สำเร็จอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาแบบทำสำเร็จ
อืม
เขาบอกไหมคะว่าทำไมเขาต้องขอตรงนั้นที่นั้นอะไรอย่างเงี้ย
บอกค่ะก็คือเขาก็บอกว่าเขารู้ว่าเราเหมือนเป็นคนแบบเออ
บอกว่า
รักครอบครัวมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่า moment สำคัญอย่างเงี้ยเขาอยากให้มีคนที่เรารักอยู่รอบๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นสถานที่ที่แบบเคยไปแล้วก็เป็นที่ที่คุณแม่พี่สาวครอบครัวเพื่อนทุกคนสามารถแบบไปรวมตัวกันได้
อืม
ภาพที่ถูกขอแต่งงาน
แล้วจำคำพูดได้ไหมที่ป้าแดงเขาพูดกับเราประโยคที่เขาขอเราเลยอะที่เราแบบ
เขาพูดว่าอะไร
ฉันโดนถูกขอแน่ๆอะไรเงี้ยตอนนั้นอะจำประโยคเขาได้ไหมฮะ
อ๋อก็เขาก็ ก็ประโยคคลาสสิกธรรมดา แหละว่าเออเออ
Will you marry me เงี้ยเหรอ
Will you marry me แบบว่าแต่ง
ไม่แต่มันมีก่อนหน้านั้นไม่เกริ่นอะไรมาไหม
เออ
ก็มีแบบเอาผ้าพันคอมาให้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นอะไรที่เขาดีไซน์เองแต่ว่าแค่นั้นมันก็พิเศษแล้วแต่ตอนนั้นเขาบอกว่าเออมันเป็นของขวัญจาก anniversary ที่เขายังให้ไม่ทันอะไรประมาณนั้น
อ่า
Say yes เลยไหมคะเขาได้เขาได้ยินแบบ Will you marry me อย่างเงี้ย
ก่อน say yes พูดว่าจริงเหรอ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 แล้วก็
ถามให้แน่ใจใช่ไหมถามให้แน่ใจ
ใช่ใช่ใช่
มีประชุมไลน์กลุ่มในแก๊งเราไหมว่าตอนนี้คือมันเหมือนแบบ สละโสดกันไปหมดแล้วอะไรเงี้ยเหมือนว่าแบบทยอยทยอยใกล้ๆไล่เลี่ยกันหมดเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่ไม่ได้มีค่ะไม่ได้มีขนาดนั้นเพราะว่าวันนั้นเองอ่ะก็มีแมทกับมิวไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไป
เออ อ่า
ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ใช่ ใช่ก็เซอร์ไพรส์เพราะว่าก่อนหน้านั้นเพิ่งไปงานเหมือนแบบกินข้าว
อ่
กับแม่
ของงานแม
า
แม่ใช่ไหม
ทเองใช่
ร้องไห้ไหมคะแต้วโมเมนต์นั้น
ไม่เหลือ
เสียน้ำตาไหมเสียน้ำตาไหม
ซึม
สักพักหนึ่งถึงจะรู้ตัวว่านี่คือ
ตอนมีสติใช่ไหม
เรื่องราวของเรา
เออ
จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วมีเตรียมตัวไหมเสียดายที่ไม่ได้เตรียมตัวให้สวยกว่านี้ไหม
เออมันเหมือนภาพภาพ
เออชุดหน้าผม
เสียดายสิ
เออ
<laughs> แต่อีกมุมหนึงก็รู้สึกว่าดีแล้วไม่งั้นโป๊ะมากแน่นอนไม่งั้นจะต้องแบบเวอร์ชัวร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือภาพมันไม่เหมือนที่เราฝันไว้ว่าเออเวลาตอนที่ถูกขอแต่งงานเราจะยัง
ดีแล้วค่ะ
มันเป็นแบบนี้อะไร
ไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ไม่ไม่เคยฝันไว้เลยด้วยซ้ำมากกว่า
แต้วมองกลาง
อืม
แต่แต่พอพอเห็นแล้วมันมันมันเหมือนในละครไม่ได้เก็บที่ไว้ใช่ไหมมี moment นี้สักครั้งอะไรอย่าง
เออ น่าจะถูกขอแต่งงานมาหลายเรื่อง
อ๋อก็
พอแบบชีวิตจริงเป็นไง
ไม่ไม่เหมือนเลยค่ะมันมัน
เออ
real มากค่ะ ใช่
เออ
แล้วหลังจากนั้นตอนนี้ได้มีความคืบหน้าไป
มีกำหนดวันยังไงไหม
งานงานเตรียมไปถึงไหนคะแต้ว
ความคืบหน้าก็มีกำหนดวันแล้วว่าจะเป็นประมาณ
ประมาณเท่าไหร่
เออมกรา
ปี
ปีหน้า
ปีหน้าที่ใกล้ๆจะถึงนี้ก็ซึ่งก็เร็ว
หน้า
จะชนกับเรนเดลไหมอะ
มาก อะไรนะ
จะชนกับเรนเดลไหม
ก็น่าจะใกล้ๆกันแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่แต่คือเตรียมตัวพร้อม
ใช่ค่ะ
ทันใช่ไหม
ใช่ไหมคะโอ้แบบระยะเวลาใกล้เดือน
สามสี่ห้า
เออ
หน้าจริงๆ
สี่เดือน
ใช่ใช่ก็ก็มีแบบ
เออ
planner ที่คิดว่าน่าจะแบ่งเบา
อ่า
หลายๆอย่างไปได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
มี
เราก็มีไอเดียมี reference อะไรให้เขาไป
ธีมอะไรยังไงไหมคะ
ใช่ก็ก็อะไรแบบนั้นค่ะ
คิดว่างานเรามันจะเป็นแบบเรียบง่ายหรือว่าจะเป็นแบบใหญ่โตไปเลยคะแต้ว
เลิศหรูอลังการ
เอาที่ตั้งใจอ่ะตั้งใจคือเรียบง่ายแต่ก็คงเป็นเรียบง่ายแบบที่เป็นแบบเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
แปลว่ามันมีภาพไว้อยู่ในหัวแล้วว่าอยากได้แบบไหน
ก็มีบ้างคือก่อนหน้าเนี้ยไม่เคยมีเลยหมายถึงว่าไม่เคยฝันจินตนาการว่าจะเป็นที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอพอเป็นงานเรางานของเราสองคนนะแต่ว่าแบบทั้งคู่ก็มีความเหมือนแบบชอบงานดีไซน์นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็น่าจะมีจุดร่วมที่สนุกตรงนั้นว่าเออถ้ามันจะเป็นงานของเราเราจะทำอะไรกับมันดีอะไร
เขาบอกว่าเวลาคนจะแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยจะมีการแบบเออโต้เถียง
อ๋อ
มีไหมคู่เรามีไหมมีไหม
การความชอบความ
ไม่ไม่
ไม่ลงรอยไม่มีเลยคู่เรา
ล่าสุดอัปเดตยังไม่มี
ใครเป็นฝ่ายยอม
เอาถึงนะแค่วัน
อะ
ใครเป็นใหญ่ใครเป็นใหญ่ในการ
นี้ก็คือยังไม่มี
เออในการแบบตัดสินใจ
เลือก
ถ้าถามเราตรงนี้เหรอก็
เรา
ก็ต้องเป็นเราอยู่แล้วเออ
ก็เป็นเรา <laughs> เพราะเหมือนเขาจะพูดว่าแต้วแต้วทำเลยแต้วตัดสินใจเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต้วเองแต้วก็รู้สึกว่าพอมันเป็นงานของคนสองคนน่ะเราก็อยากให้ใช่เหมือนแบบทั้งคู่รู้สึกว่าเอ้ยมีมีส่วนร่วมในการทำให้มันเกิดขึ้นแล้วมาจากความเป็นตัวตนของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
เลือกเลย อีก คนอ่ะเราต้องช่วยกัน
แต้วแต้ว
เป็นงานมั่นแล้วทิ้งระยะแล้วค่อยฉลองก่อนหรือว่าเป็นแบบ
หรือว่าวันเดียวเลย
ทีเดียววันนั้นเลย
วันเดียวอะไร
ยังไง
เออเป็นคำถามที่ดีมากค่ะก็เป็นงานวันเดียวกันไปเลยค่ะ
อ่าจะได้เหนื่อยทีเดียวเนาะ
ใช่ค่ะอะไรแบบนั้น
อืม
รวบจบในวันเดียวเลย
ร่วมจดในวันเดียว
ไอ้
แต่งที่เมืองไทยอย่างเดียวนะไม่มีเมืองนอก
ล่าสุดเป็นแบบนั้นค่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวดังมี
อ่าอาจจะมีอัปเดตได้
<laughs> ล่าสุดเป็นแบบนั้นใช่ค่ะ
อ่ะ
อ่าหมดเวลาแล้ว
จ้ะเรื่องแฟชั่นหน่อยที่
โอเค
คนตะลึงอึ้งโก้กันไปเลย
อืมโอเคค่ะ
เป็นชุดชั้นในเนาะอันนั้นคอนเซปต์มันเกิดจากอะไรแต้ว
คอนเซปต์อะไรยังไง
เออคอนเซปต์คือไม่ได้ไม่ได้มีคอนเซปต์อะไรมากมายเลยเกิดจากแค่ว่าเราแบบรู้สึกว่าเราไม่ได้มีแบบเอ่อ portrait สวยๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็ชอบชื่นชอบในผลงานของช่างภาพคนนี้อยู่แล้วพี่
อืม
อืม
ฟางอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชวนกันมาถ่ายแล้วก็ส่ง reference กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเอ่อไอเดียของ reference มันก็จะเป็นเหมือนกันแบบว่าเอ่อปาร์ตี้อยู่ในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นชุดที่ที่เห็นกัน
อืม
อ่
ใช่
ก่อนโพสต์ลงนั้นคิดหนักไหมฮะ
า
มันดูมัน
เออ
แซ่บอยู่
damage รุนแรงมาก
เออ
ไม่ได้คิดหนักขนาดนั้นเพราะว่าในมุมมองของแต้วเองอะแต้วมองว่าแต้วก็เคย
ใช่
ใส่ถ่ายแบบชุดว่ายน้ำอยู่แล้วเพราะเราก็ทำแบรนด์ออกกำลังกายที่ขายชุดออกกำลังกายที่แบบเป็นแบบเอ่อ
เออ อ่า
swim and sweat คือเหมือนเป็นกิมมิคที่แบบใส่ได้ทั้งออกกำลังกายและใส่ได้ทั้งว่ายน้ำอะไรเงี้ยก็มีใส่เป็นปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่แบบที่หลายๆคนอาจจะบอกว่าแบบ
อืม
damage เพราะว่าเหมือนตีความว่ามันเป็นชุด
อื
ชั้นในอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็คือชุดชั้นในแหละแต่ว่าด้วยตัวเราเองอะเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันกับชุดว่ายน้ำ
มอ๋อ เออ ก็คือทำให้มันดูสปอร์ตขึ้นอะไรด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วเราก็แบบด้วยท่า pose หรือว่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบ
เออ
เซ็กซี่อะไรขนาดนั้นเราแค่รู้สึกว่าเราอยากแบบว่าเอ่อ
เออ
เอ่อ deliver แบบหมายถึงว่าส่งภาพที่มันมีความสวยงามในแง่ของแบบว่าแสงอะไรต่าง
อืม ความศิลปะใดๆตอนนี้หายไปอืม
แต่อย่างแต่มาล่าสุดมันมีไปคอมเมนต์
ว่าดูโซ
วิจารณ์แล้วต้นหอมก็เลยเข้าไปปกป้องเรา
อืม
ๆอ๋อขอบคุณขอบคุณพี่หอมค่ะที่ช่วยปกป้อง
เออ
ก็
จริงๆพอเราเห็นแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
ที่ที่เขา
ไปไปเขียนว่า
เอาว่า
อะไรประมาณ
ไม่เห็นเลยรู้ป่ะไม่เห็นว่าว่า
มันอยู่ในข่าว
แป๊บนึง
ใช่ใช่ใช่เห็นว่ามีข่าวก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบไม่โทรมหรือเปล่าเพราะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าโทรมเพราะถ้าโทรมเราคงไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
เออ เออแล้วตอนอืม
เราสวยของเราแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่แล้วตอนนี้คือภาพหายไปไหนแล้วคะ
เออหลายคนลบหรอหรือยังไง
เออใช่ค่ะเราพอดีคุณแม่ไม่ค่อย happy
<laughs> อ๋อเป็นคำสั่งคุณแม่
มันไม่
อ้าว
ก่อนลงไม่ได้ปรึกษา
เท่านั้น
เออ
อะไรอย่างงี้
ก่อนลงไม่ได้ปรึกษาคุณแม่
ใช่เพราะว่าด้วยการตัดสินใจของเราเองอะเราก็มองว่ามันแบบไม่ได้ไม่ได้โปไปกว่าชุดว่ายน้ำ
เออ คุณคุณแม่ว่ายังไงคุณแม่พูดว่าอะไร
เกี่ยวกับการที่คนมาคอมเมนต์วิจารณ์อะไร
คุณแม่สั่งให้ลบหรือว่า
ไม่แม่ไม่ได้สั่งให้ลบแต่แบบดูดูแล้วดูแม่ น่าจะไม่มีในไอจีเราแม่น่าจะ happy กว่า
อ่า
ก็เลยแบบโอเคค่ะถ้าเป็นความสุขของ
ก็ลบให้ดีกว่า
สบายเพื่อความสบายใจ
แม่ใช่
ก็ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยว
ของทุก
ใช่
กับการที่ถูกวิจารณ์อะไรแล้วเราไปลบไม่ใช่
ใช่ใช่ค่ะก็แม่แม่ก็แบบลูกสาวอะเนอะก็รู้สึก
เออ
เออ
ว่าเราก็เข้าใจในมุมของแม่เหมือนกัน
แม้จะโตแล้วแต่แม่ก็ยังยังคอยสกรีนให้อยู่เนาะ
ห่วงอยู่
ใช่เขาก็มองถึงความเหมาะสมแหละมันก็เป็นเรื่องของแบบเอ่อภาพภาพลักษณ์ของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
โอเคขอบคุณค่ะ
ว่าที่เจ้าบ่าวเราว่ายังไงอ่ะ
ค่ะ
ว่าที่เจ้าบ่าวเราว่ายังกับคนที่เห็น
ก็ตอนก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันแต่เราก็พยายาม convince อยู่แต่ว่ากลายเป็นว่าแม่ผนึกกำลัง
รวมกัน
<laughs> ก็เลยเราก็โอเคเข้าใจเข้าใจไม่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 ค่ะไม่
เขาไปกล่อมแม่เรา
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะแต้ว
ขอบคุณแต้วค่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
พอแล้วมันก็ไป
ชิว
ะ
แล้วนี่ก็ไม่เลยอ่ะพี่แต้ว
ๆคุยเคสน่ารักมากเลยอะ
อะไรนะ
เคสน่ารักมากเลยอะ
เคสน่ารัก
ซื้อต่อปะ
เท่าไหร่ไม่อันนี้
ซื้อต่อ
iPhone สิบหกเปล่า
อันนี้ห้าหมื่นเก้าเพราะว่านำเข้า
สิบหกอะไรยังไม่เข้า
คือเคสหรืออะไร
สิบสามไม่แค่ขายเคสอะ
เก็งกำไรอะ
อยากคุยกับกระเทยงง
อ่ะนัทท่านัทพรอ่ะ อะไรนะเออถ้าถ้ายินประมาณนั้น อ่ะแล้วก็แต่แบบกล้องนี้นะคะหนึ่งสองตึงตึงโอเค
แล้วก็ต้องพี่นะ ต้องพี่จ้า
อ่ะมติชนมติชน
เบลเบลเบลปะ เรียกเรียกให้มา
อ่ะอมรินทร์อมรินทร์
โอเคค่ะ
แล้วแต้วหน่อย
ได้ค่ะ
ไป เก็บไหม
จอยเต้นหน่อยแม่
ไม่เก็บ โทษแล้วไม่เก็บ พี่เต้าฝั่งนี้